ว้า สำหรับการเคาท์ดาวน์ของเราในคืนนี้ นี่นะครับ วู้ฮู้ เจอเลย
กูอย่างชอบเลยครับ น้องผมเปิดบทสวดมนต์ บทสวดปีใหม่ อ้าว พูดดิ พูดมา พูดมา ทีมงานสวดยังนี่ ปัง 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 มีอีกไหมน้อง มีอีกไหม มีอีกเปล่า เออ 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 สุขสันต์สุขี สุขดีปีใหม่ครับผมทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
เฮฮาปาร์ตี้กันต่อไปครับ ชั่วโมงนี้อยู่กับผมดีเจ
เดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน เลิศเลิศเลิศ เลิศ
เมืองเลยน้องเอิญ อำนาจเจริญน้องพิน
ร้อยเอ็ดคนชื่อกฐิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร
แต่มันขัง เขาสิปันกัน
ผ่านพวกหน้าตกเมีย
ของอีพ่อ เขาสิปันกัน
โอ้ ยาสูบ ยาสูบ เขาให้อยู่เลย ข้าวเจ้ามีนะลูก ข้าวเจ้า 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 ข้าวเจ้า
ฮู้แล้ว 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 กับข้าวเช้าอะ เป็นตาแสบท้องบ่
หั่นเสร็จ แล้วก็ตำกระเทียมแล้วเอามารวน ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย แล้วก็รวนให้หอมไปเลย
ไอ้ขั้นตอนเนี้ยเนาะ มันจะทำให้หอมเนาะ
มันจะหอม ต้องใส่กระเทียม ต้องรวน
ลงขี้กันเองมาแต่ โอ๊ย เดี๋ยวเด็กน้อย เด็กน้อยมา
จ่ายตังค์แล้ว รับของค่ะ รับของค่ะ
รับเงิน ขอบคุณค่ะ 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 ไหนล่ะ มาลูกมา ทั้งสองคนเลยมา ทั้งสองคนเลยมา เร็วๆ ว้าย เด็กคนนี้คือใหญ่กว่าหมู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เอาหัวหน้า หัวหน้า
หัวหน้าเด็กน้อย หัวหน้าเด็กน้อย หรือว่าหัวหน้าแก๊งจับเด็ก
จัดไป แจ้ง แจ้งจับเด็ก จัดเลย โอเค
โอ้ เก่งมากเลย
มาลูกมา มา มา เบิดแล้วเบิดแล้ว ซุ่มว่าเอาอีกได้หนีซุ่มเนี่ยฮะ ฮะ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเต้นอีกได้อีก
เอาเร็วเร็วเร็วมา เร็วเร็วมา
ได้หลายกว่าหมู่เด้อวันนี้
บาท 20 บาท มาแค่ท่อนเดียวจะมาเอาอะไรเยอะแยะ
เป็นแต่ยืนเลย จริงๆ ด้วย
มึงเป็นบ้าติ มึงเป็นบ้าติ
มึงบ้าติบอ
มึงเป็นบ้าติ เพลงน้อง
โอ้ย มีคนถามปู่เตี้ยมาบอมื้อนี้มาแน่ FC ได้นี่ มี FC ได้
วันนี้เขาเป็นเจ้าภาพเองนะครับ
ใช่ค่ะ มาค่ะ ไปไหนไหนปู่เตี้ย
ตัวหน่อยปู่เตี้ย ปู่เลี้ยน
ปู่เลี้ยน ที่ยืนเนี่ย คือคนที่ยืนกับคนที่นั่งคือพี่กับน้องกันนะคะ คนที่ยืนคือน้อง คนนั่งคือพี่นะ
ทำไมถึงรู้ เพราะว่ามันคนละสีเหรอ
อุ้ย อยากไปเป็นแดนเซอร์ด้วยมาเลยจ้า มาเลยจ้า
เหลือสอง
เดี๋ยวว่าคนบ้านตอนนี่ละ นี่คอมเมนต์อยู่นี่ ในบ้านตอนนี่แหละ
มาเด้อ ไทบ้านทอนเด้อ มาเด้อ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกคนนะครับ
<laughs> โคตรสูง
นะครับ พี่น้องที่บ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ได้ยินเสียงนี้ก็กราบเรียนเชิญนะครับ
กราบเรียนเชิญ
เอามันเป็นน่าเสียเลย พูดดีเท่านั้นนะครับ
นะครับ
เอาพี่แมงลอยเลยอะ ที่ว่ามันแมงลอย
นะครับ วันนี้น้องมินตราอินทิราได้มาเยี่ยมญาติที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร พุดอุดร กินก้อยเด้อ มื้อนี้มีก้อยเด้อพร้อมเด้อครับ ถ้าญาติพี่น้องที่มาร้องเพลงค่ำคืนนี้กับน้องมินเนี่ยจะได้กินก้อยดึกนะครับ ก้อยดึกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญเลย
เอา เอา มาแน่
เหยียบสายไฟ เหยียบสายไฟ ไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เหยียบแล้วเมื่อกี้ เห็นแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมันตัดเอง
โอ้ย เจ้าของเหยียบ
ไม่ พอเสียงมันดัง โอ๊ย ไม่ พอเสียงมันดังเกินมันจะตัด
เออ บอกแล้วว่าเจ้าของเหยียบ บ่แม่นผู้ใดดอก
เออ เศร้า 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 ยับ ยับ ยับก่อนน้อย เดี๋ยวตอนนี้เพลงนี้ไม่ต้องการแดนเซอร์ เออ เพลงนี้ไม่ต้องการแดนเซอร์ เออ
เช็ค เช็ค เช็ค
โลโล
โอ้ย เป็นลูกผู้ใดมาเตะสายไฟหน้าลำโพงแล้วเบียร์พี่น้อง ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ลูกหลานทุกคนนะ ถ้าร้องเพลงหรือว่าเต้นกับน้องมินวันนี้นะ จะได้รับรางวัลด้วยนะครับ สำหรับส่งท้ายปีเก่า สำหรับปีใหม่ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
มันเชื่อมต่อหรือยังวะ เดี๋ยวนะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ ม่วนกันทั่วสารทิศเลยครับ บ่ว่าสิจังหวัดใด อำเภอใด อำเภอใด ทั่วประเทศนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้พี่น้องทุกคนก็
ลมแรงมาก ทุกคนวัน
มีความสนุกสนาน
นี้บ้านเรามี
แต่กินก็พอเพียงนะครับอย่าให้เมาเกินไป
พลุด้วยนะคะ
นะครับสังสรรค์กับ
กินยา
โอ้ยน้องเออ
กินยากินให้พอเพียงอย่าให้เมาเกินไปแต่คนเราเนี่ยเมาไปหนาเลยนะเมาคักพวกหมูเลยนะ
เอาสันดวา
สะดวะอันนี้ก็ว่าซอย
สันดวาเอาพี่น้องก็ เสียงอีสานกับหมายความว่าก็ให้เข้าใจเด้อในการว่าการจากันไปพิษ แม่นแล้วเพ่งค่อยว่าค่อยจากันเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงานเลี้ยงอีหลานบ่มือเนี่ย
ว่า
มา
ผมเพราะว่า
มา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 
บักสังกี่เสียนวะพี่ไอ้บัก ซื้อว่าสัง บักสังเหรอวะ เจ้า อ่ะ
เอาไม่หนีแล้วทำไม กราบขอประทานโทษประทานอภัยนะคะเป็นตะมวนลูก
ยังไม่เข้าใจนะท่าน
ร้องเพลงแม่เต้นทีมงานครบวงจร
ถ้าฉันเข้าใจ
ระหว่างนี้จะพา
เข้าเรือนท่านนะ
แม่หยา <laughs> เอาแล้วไปนอนแม่ อ๋อหนูว่าพอมันปลั๊กมันพ่วงเยอะไฟมันไม่พอแน่เลยปู่ ระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปชม นะคะ
โลโลโลโอ้ยขันมันเคียงเสียงข่อยก็บ่จ้างเด้ ขันยามเวลา เนี่ยกันเสียงเคียงมันหอนข่อยก็บ่จ้างเอาเด้ อันนี้พูดถึงว่า เจ้าภาพต้อง ดูแลนะครับเครื่องเสียงพอใจผมไม่จ่ายตังค์นะครับ
หนูผิดเองนะ
เรื่องของขึ้นหมูเจ้าก็สมมติเป็นเคียงเสียงข่อยก็
หนูผิดเองนะ
เอา
ไทยพี่น้อง
ข่อยว่าแล้วพี่น้องตั้งเมียเขาเนี่ยตะลุงแล้ววะ
เล่ม
เขาว่าอะไรตัวไม่ดีล่ะน้องมินมาทั้งเทียก็เจ้าก็เป็นป้าเป็นบ่อเลยเด้อ ให้เกียรติเพิ่นมาเด้อน้องมินก็ได้ นะครับ
ไทยพี่น้องมาปูเต็นท์นอนหมดค่ะ ตรงนี้นอนอยู่ข้างหลัง
เอาดูความเคารพด้วยครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องกันสุขทุกคน
เด็กๆเด็กๆฟังพี่
นะครับ
เวลาพี่ไลฟ์สดเวลาหนูกรี๊ดกรี๊ดกันมันเข้าในนี้มันเสียงดัง
คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานกับน้องมินตา กับถิ่นกำเนิดนะครับ
แต่ทำไมไม่เปิดล่ะ
อยู่มายามพี่ยามน้องทั้งอำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับน้องมินตา อินทิรา นะครับคนอุดรกินก้อยครับ ขันมีก้อยเด็กในมือนี้มีก้อยเด็กแน่นอนครับ ถ้าน้องมินตามาต้องมีก้อยดึกนะครับก้อยดึก ก้อยซุกเล็กมีแน่นอนนะครับ
ทานหมดเหรอหรืออะไร
ขอให้สังทองลองใจรจนา
พ่อร้องยังฮักไผอีกได้บ่เป็นปะ ดีกรีที่ มา ไปเอาไม้มาเลย
โอ้โห แข็งแท้
อ่ะ
น้องมิน
จ้า
น้องมินคุยได้แต่ห้ามเมานะคะ
โอ้ ไม่เมาค่ะ
ค่ะ น้องมินเมาไม่ได้นะคะ ให้แต่ปู่เมาคนเดียวนะ วันนี้ก็สนุกสนานตามอัธยาศัยพี่ๆ น้องๆ ด้วยความเคารพทุกคนนะครับ วันนี้เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคน
คุณพ่อค่ะ
เอา ขอ ไม่ ผมจะร้องกับปู่
เจริญพรเด้อ พ่อน้องมินก็ได้ หลวงพ่อ
เอามานั่งให้
เดี๋ยวๆ หาเพิ่ง หาเพิ่ง หาเพิ่ง
โอ้ย อัน มาแล้วเด้อถุง เปลี่ยนเพลงไหมล่ะปู่
สามพี่น้องซอยกัน เอา เอา โอ้ย กันแล้วบ่ไหวแล้วเจ้า
สามพี่น้อง สามพี่น้อง อันนี้น้องเล็กสุด ดีเจก็เป็น
เจด้วยกัน ก็ล่ะ
โต๊ะละสองเพลง
ร้อน พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ย
ก็พ่อเอาให้ไปเป็นดีเจคู่กันไงน้อง
อายุ 30
ใช่ จับไปเป็นดีเจอยู่น้องคู่กันเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ
บางบาง ต้องคอย
นั่งค่ะ
น้องมีนมาถ่าย มาถ่ายรูป น้องมีน หนูมา ส่งให้ย่า ส่งให้ย่า
ได้เมียเขาล้านเจ็บตัวผมนั้น
ทั้งสี่คนให้น้องจิ๊บถ่ายให้ มา หนูมา
คอยห่วงใย
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย